ตั้งใจเน้อ ฟังธรรมสักหน่อย นะวันนี้เป็นวัน ธรรมสวนะ นะผู้เลยเป็นเบาหวานก็อย่าเฝ้านอกได้ นะอดเอา <coughs> ฟังเทศน์ซะก่อน ถ้าเป็นแท้ก็อมเข้าไว้สักก่อนนั่นก็ พอไหวดอก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนุชานามิภิกขเววัสสัง วัฏฐานังภิกขุนังกฐินังอัตถิ ตุนตีตินบัตติจะได้อธิบายในเรื่องของการทอดกฐินเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของฤดูกาลทอดกฐินในบวรพระพุทธศาสนาประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราท่านทั้งหลายได้ประกอบการให้ทาน ด้วยการได้ ตักบาตรหยาดน้ำถวายทานกัปปิยะพันจังหันสมาทานศีลตามกำลังตามสามารถของตนโดยลำดับไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาปันแบ่งบุญกุศล อันเป็นส่วนกุศลที่ตนของตนได้ประกอบประพฤติปฏิบัติไว้แล้วแต่ต้นโดยลำดับมาบัดนี้พึงสำรวมใจของตนพึงรักษาความสงบเพื่อที่จะได้สดับตรับฟังว่าการให้ทานกฐินนั้น ทำไมหนักหนาจึงเป็นที่นิยมชมชอบและกล่าวขานกันว่ามีผลาอานิสงส์มากนักเช่นนั้น จึงจะได้เกริ่นกล่าวขึ้นว่าในหนึ่งอารามในหนึ่งปีในหนึ่งเจ้าภาพในหนึ่งครั้ง ในระยะเวลาหนึ่งเดือนในหนึ่งคราวที่เราท่านจะได้ประกอบกาละทานคือการให้ทานตามกาละ เวลาไม่ได้ เป็นสาธารณะทั่วทุกเวลาก็หาไม่เพราะเป็นเวลาตั้งสามสิบวันคือหนึ่ง ตั้งแต่ออกพรรษาโดยลำดับสืบต่อมาหนึ่งเดือนเท่านี้ก็เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทผู้ประสงค์การทำบุญและการทำบุญในส่วนนี้ยังเป็นมหาสังฆทานยังเป็น ทักขิณานุปทานยังเป็นอัคคทานยังเป็นปฏิทานยังเป็นปตานุโมทนาทาน ก็รวมแล้วก็คือสละวัตถุให้เป็นเครื่องให้ทานนั่นเองอานิสงส์ทัดเทียมทัดเทียมกันกับ การสร้างเสนาสนะการถวายผ้าจีวระเครื่องนุ่งห่มการได้ถวายโยกยาเภสัชหรือเสนาสนะใดๆรวมทั้งภัตตาหารหวานข้าวอาหารการอยู่กินดังนี้เป็นต้นก่อนนี้แหละการให้ทานจึงเป็นส่วนสังฆทานเพราะเป็นการสืบชีพชนของพระภิกษุสามเณรและสืบอายุของบวรพระพุทธศาสนาดังนี้ ว่าโดยรวมแล้วพระพุทธศาสนายืนยงคงมั่นสถาพร สืบต่อมาจนถึงกาละทุกวันนี้ก็ด้วยว่าหมู่เราท่านทั้งหลายนี่เองเป็นกำลังให้แก่พระภิกษุสามเณรเป็นกำลังให้แก่บวรพระพุทธศาสนาโดยลำดับอย่างนี้การให้ทานในกาลเวลาเช่นนี้แหละ เป็นที่นิยมขวนขวายแก่บุคคลผู้พึงหวัง ความผาสุกและความลมเย็นในตนของตนเป็นต้นเพราะเป็นการทำบุญที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตอนุชานามิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วัดสร้างวัดท่านังหากเธออยู่จำพรรษาคร่วมนาครบถ้วนไตรมาสสามเดือนแล้ว เราตถาคตอนุญาตให้รับภิกขุนังกฐินังให้รับกฐินได้หมายความว่าให้รับผ้าที่ได้มาจากทายกทายิกาอันนั้นในเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนั้นไม่ได้เอิกกระเริกและมากด้วยเรื่องอย่างนี้เป็นต้นหากยกผืนผ้ามาวางไว้ท่ามกลางสงฆ์และบอกกล่าวแก่พระสงฆ์ว่าท่านเอ๋ย ข้าพเจ้าประสงค์จะทอดผ้านี้เป็นผ้ากฐินเนอเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็อนุโมทนาสาธุสาธุแล้วก็รีบไปทำผ้านั้นให้เป็นจีวรให้แล้วเสร็จตามเจตนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพุทธเจตนาที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาไม่ให้ลำบากในเรื่องผ้าผ่อนดังนี้เป็นต้นจากนั้นพระท่านก็ชุมนุมกันด้วยความสมานสามัคคีมีจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน รับผ้านั้นไปทำเป็นจีวรนับตั้งแต่การวางไม้สะดึงกรอบไม้เรียกว่าสะดึงหรือเรียกภาษาบาลีว่ากฐินกฐินังกฐินังก็คือกรอบไม้เหมือนแต่เป็นตาตารางวางทาบลงไปในผ้าขาวขีดตามเส้นกรอบไม้นั้นเสร็จแล้วก็ ตัดมาเนามาด้นมาสอยมาเย็บล่มตะเข็บเข้าไป นะใส่กรอบผ้านะทั้งสี่ด้านเสร็จแล้วไป ทำการไปสุไปซักไปฟอกฟอกแล้วก็ย้อมให้ได้สีตามพุทธานุญาตจากนั้นมอบแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดที่มีจีวรเก่าคำคลาแล้วเสร็จเป็นพระอานิสงส์ของการให้ทานผ้านั่นนั่นเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลท่านทำอย่างนี้แต่พอมาครั้งสมัยวัตถุของโลกมากมีมากหลายใครๆก็ต้องการปรารถนา ที่จะทำบุญสุนทรทานหวัง พระอานิสงส์ให้เกิดขึ้นแก่ญาติทั้งหลายก็จึงเป็นปฏิทานมัยเป็นปัตตานุโมทนามัยและหมู่เพื่อนกัลยาณมิตร มาเป็นสหายทานให้ทานรวมกันยินดีปีติชมชอบอย่างเช่นวันนี้ก็ชื่อว่าปัตตานุโมทนาทานทานด้วยการอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิมิแปลว่าพระเจ้าขอชื่นชมยินดีสาธุ ดังนี้เป็นต้นจึงแล้วเสร็จเป็นพระอานิสงส์ข้อนี้แลจึงเป็นเหตุให้เราได้บ่มศรัทธาปสาทะมีพลังจิตแก่กล้ามีความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณและเราทำจิตใจของตนให้มั่นคงแน่วแน่ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อให้เป็นไปอันนี้แหละอานิสงส์จุดใหญ่ ใจความในยะสำคัญหลักก็เพราะว่าพวกเราได้บำเพ็ญประโยชน์ของตนในชีวิตนี้ จากสาระของวัตถุเงินคำกำแก้วทั้งหลายที่มีเราได้บำเพ็ญประโยชน์ จากวัตถุให้เป็นประโยชน์ต่อไปในการภายภาคหน้าแลเราได้สาระประโยชน์สุขจากวัตถุที่เราครอบครองมีอยู่เพื่อให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเชื่อมต่อถึงมรรคผลพระนฤพานดังนี้เป็นต้นจึงได้กล่าวอานิสงส์เป็นสองส่วนคืออานิสงส์ในชาตินี้และอานิสงส์ ในชาติหน้าโดยลำดับไปอานิสงส์ในชาตินี้คือได้ให้ทานทั้งอามิสวัตถุและนาธรรมะ นาทานอย่างนี้เป็นต้นได้ฝังทรัพย์ไว้ในบวรพระพุทธศาสนาได้ทำที่พึ่งอันเกษมด้วยจาคะทานด้วยทานะบารมีทานะอุปปารมีทานะปรมัตถบารมีดังนี้เป็นต้น ได้ถึงเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของตนและตนของตนได้ใช้ชีวิตศรัทธาประสาทะได้ใช้วัตถุทั้งหลายเป็นเครื่องจรรโลงสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาเพิ่มกำลังแก่พระ ภิกษุสามเณรได้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเสนาสนะวัดวาอารามและได้เตรียมเสบียงไว้ ในภพการข้างหน้าในชีวิตวันข้างหน้าของตนของตนเป็นต้นข้อนี้แหละจึงว่าเป็นต้นแห่งความสุขเป็นต้นแห่งความเกษมสำราญบำรุงรากเหง้ารากแก้วของพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์ค้ำชูอุปการะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่สุดนั่นเห็นไหมอานิสงส์จึงอลังการและงดงามยิ่งใหญ่ดังนี้เพราะเราท่านได้บำรุงใจด้วยความรักด้วยความยินดีในพระรัตนตรัยธรรมสมบัติสามให้เกิดขึ้นมนุษยสมบัติจะ นามั่งคั่งมากมีเนืองนองโดยลำดับสืบต่อไปสวรรค์สมบัติหรือทิพยสมบัติก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราวางชีวิตนี้ลงไปข้อนี้ จึงเป็นส่วนที่เกิดรอถ้าเราอยู่แล้วหากมีใจเลื่อมใส ศรัทธาประสาทะถึงที่สุดได้ทำอริยทรัพย์ทรัพย์ของพระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้าเป็นที่สุดนั้นฉะนั้นบุคคลผู้ทำบุญสุนทรทานกันเอาไว้แต่เดียว นะต่อไปก็สามารถที่จะเป็นหลักประกันให้แก่ตนของตนใดถึงการเกิดและการเป็นอยู่สืบต่อจึงได้กล่าวถึงอานิสงส์ในชาติหน้าสืบต่อไปดังว่าอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในภพหน้าชีวิตหน้าคือความมีทรัพย์มีโภคะ คือความมั่งคั่งมากมีวัตถุเครื่องประกอบการเลี้ยงชีวิตไม่ขาดตกบกพร่องเป็นผู้มากมีโดยวัตถุสามารถถัวเฉลี่ยแบ่งปันและค้ำชู ความผาสุกของบุคคลอื่นใดให้เกิดให้มีขึ้นโดยลำดับไปถึงที่สุดแม้แต่สรีระรูปร่างก็จะเป็นผู้น่าดูน่าทัศนาน่าเลื่อมใสน่ายินดีน่าพอใจน่าคบหาสมาคมดังนั้น พ้นจากทุก นาทุพลภาพแห่งรูปร่างสรีระร่างกายเป็นต้นได้ประโยชน์สุขอันเต็มเปี่ยมทั้งนั้นยังได้พบหนทางแห่งความดีมีจิตชอบพอต่อผู้ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ได้แก่พระภิกษุสามเณรรักนักพจน์นักบวชเหล่าหนึ่งเราได้เราเห็นแล้วเราจะนาแน่ชัดในจิตของตนว่านี่ละคือสมณะที่เรายินดีชอบพออันนี้ไม่ใช่สมณะที่เราพึงจะเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นเรียกว่าอานิสงส์ที่เราได้ให้ทานค้ำชูดูแลและให้ทานตามพระบรมพุทธานุญาตจึงได้พุทธานุภาพเป็นเครื่องบอกคุ้มครองเราให้ได้สัมมาทิฏฐิมีจิตตรงและชอบ ในเส้นทางของพระ ผู้มีพระภาคเจ้าโดยลำดับสืบต่อไปจากนั้นจึงเป็นผู้ยังตนของตนให้นางอกงามด้วยสติปัญญาอันตรงถูกต้องเพราะเราเป็นผู้ค้ำชูไว้ในพระบรมพุทธานุญาตไม่ข้ามไม่ไกลไม่เกินกว่าดังนี้จึงเป็นส่วนที่สมบัติทางโลกุตระเกิดสมบูรณ์พร้อมสมบัติทางโลกียะเกิดสมบูรณ์พร้อม ตนของตนก็สามารถที่จะ ได้ทำกิจอันควรที่จะทำให้เกิดขึ้นแก่ตนและทั้งให้เกิดขึ้นแก่หมู่ญาติทั้งหลายดังเช่นวันนี้เป็นต้นก็ขออนุโมทนาสาธุที่เราท่านได้ขวนขวายไม่ประมาทในความดีของบุญไม่ประมาทในความเลิศของ คำว่าบุญกุศลไม่ประมาทในความประเสริฐเลิศแล้วของบุญกุศลไม่เป็นผู้นิ่งเฉยต่อการทำบุญสุนทรทานตามกำลังแห่งตนของตนจึงชื่อว่าการที่เราได้อนุโมทนาได้ร่วมจิตยินดีปีติชุ่มฉ่ำในจิตของตนข้อนี้แหละจึงเป็นส่วนที่ยกขึ้นซึ่งจิตวิญญาณให้สูงส่งและงดงาม โดยลำดับโดยลำดับอันนี้การให้ทานจึงอลังการและหวังผลอันมากมีก็เป็นเช่น ดังที่ท่านกล่าวเล่าขานสืบต่อมาเช่นนายติณบาลผู้ดูแลสวนหญ้าให้แก่ท่านสิริธรรมาเศรษฐียังได้อานิสงส์มากตามตำนานของการทอดกฐินเมื่อครั้งคราวศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสโปสิริสัมปันโนนั่นเห็นไหมเราท่านทั้งหลายจงได้ขวนขวายยังประโยชน์สุขของตนของตนดังนี้อาตมาภาพทั้งปวงหากเห็นว่า พึงใจในการอนุโมทนาแล้วก็จะเป็นผู้ตำหนิติเตียนธรรมไทยธรรมของศรัทธาสาธุชนให้ตกไปซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ประสงค์ที่จะให้ทำเช่นนั้นถึงกาละถึงเวลาแล้วก็ยกผืนผ้ามาวางไว้ทำกลางสงฆ์บอกกล่าวสงฆ์เช่นเมื่อได้ทำพิธีไปแล้วนั้นเห็นไหมความเรียบง่ายและความเหมาะควรจึงเป็นความรู้สึกดีในความเรียบง่ายอย่างนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็ด้วยความบริสุทธิ์ไม่เอิกกระเริกเสียงให้เสียรูปไปอย่างนั้นก็ถึงที่สุดคือผลที่พึงจักได้รับทั้งชีวิตนี้ได้ทำกิจของอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วอุบาสกรัตนอุบาสิการัตนทายกดอกบัวทายิกาดอกบัวชั้นใดฝ่ายพระภิกษุสามเณรเถรชีก็ยินดีพร้อมพอที่จะรับแลอนุโม ทนาสาธุยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนี้จึงได้ยกเรื่องว่าเป็นการให้ทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนาสาธุและยกขึ้นมา ในในการนี้จึงได้ขออนุโมทนาและแจ้งนาสุทธิในส่วนรับเพื่อที่จะนำไปเป็นทุนแห่งสาธารณะไว้แก่โลกและเป็นทุนนิธิ ฝากฝังไว้ในบวรพระพุทธศาสนายอดสุทธิ ในการรับเพื่อนาเป็นกฐินทานในปีนี้ นารวมทั้งหมดห้าล้านเก้าหมื่น แปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทแปดสิบเก้าสตางค์ ได้ทำบุญบำเพ็ญกุศลเป็นกองทุนสงฆ์อาพาธของโรงพยาบาลมุกดาหารและ โรงพยาบาลคำชะอีลบออกไป สามแสนบาทถ้วนยังคงเหลือเป็นทุนนิธิในการสร้างเสนาสนะเป็นที่ปฏิบัติภาวนาของศรัทธาสาธุชนญาติโยมสืบต่อไป สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาท แปดสิบเก้าสตางค์โดยลำดับข้อนี้ในทุนนิธิของเอกบุรุษศรีสนิท โดยลำดับสืบต่อไปเราท่านทั้งปวงจึงควรค่าแก่การทำเช่นนี้นานเห็นไหมเป็นประโยชน์สืบต่อไปเท่านั้นถ้าหากว่าเป็นเฉพาะแก่พระภิกษุสงฆ์อาตมาภาพก็จะเกริ่นกล่าวบอกเสียว่าเอาเธอเอาเธอพอแล้วพระภิกษุไม่ลำบากเรื่องผ้าเท่าใดนักแต่นี้เป็นความประสงค์ที่จะเป็นเสนาสนะสืบต่อก็จึงได้อนุโลมและอนุญาตให้เป็นโจละกฐินโจละแปลว่าท่อนผ้าท่อนแพรที่นำมาวางไว้และเป็นกฐินเร่งด่วนไม่ต้องมีการปักจองล่วงหน้าหากแต่มีศรัทธาประสาทะตั้งใจแม่นมั่นแล้วนำมาวางไว้ ท่ามกลางพระสงฆ์ในวันที่เหมาะควรข้อนี้เป็นบุญกุศลที่เรียบง่ายและงดงามที่สุดต้องตามระเบียบของพระธุดงคกรรมฐานเป็นส่วนต้นจึงขออนุโมทนาสาธุแก่ท่านทั้งปวงผู้ทายกทายิกาศรัทธาประสาธุผู้เห็นประโยชน์สุขในการนี้ขอจงได้รับพระอานิสงส์คุณงามความดีงดงามยิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่งเราท่านผู้ทายกทายิกาเป็นกำลังหลักเช่นนี้จึงว่าความรู้สึกดีความรู้สึกได้ความรู้สึกเป็นบุญเป็นกุศลไม่ต้องสาธยายให้เปลืองเปล่าไปโดยกาลเวลาจึงได้อนุโมทนาและ นาย่นย่อพอสมควรแก่การแสดงพระธรรมเทศนาเห็นว่า เป็นการสมควรแก่นิทัศนะยังความปลื้มปีติชุ่มฉ่ำอิ่มอกอิ่มใจใสชุ่มในบุญกุศลเท่านี้ ก่อนเป็นเบื้องต้นเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกบลวัฒโกวนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายสวัฒกาบลวัฒกาวนวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทาเตอัฏฐรธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุกิตาโหทะสหสเปหิยาติภิภวตุสัพพมังคารังประคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ อาดาโสทีภวันตุเต กินข้าวกินน้ำเสียเนอะ เบาหวานสวอยลงไปเนี่ยขี้ขานหามอ้อนนอกสลาเนี่ย กินกันนะ